จ้าพี่น้องสุขูสุโคนสุหมองสุบอนเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ใบบักกูดให้ยายสอนยายกรอีกด้วยจ้ะมื้อนี้ยายสอนสิพาพี่น้องมาเห็นอย่างของบ่
โอ้ยหมดไม่สอน
<laughs> ยายกร
โอ้ยหมด
นี่
โอ้ยหมดกัด
สิพาพี่น้องมาเก็บอันนี้นี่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 เอา พี่น้อง
โอ้ยเต็มเลยยายสอนเนี่ย
ดอกอย่างนี่ ยายกรดอกยางเกาะ
ดอกกระบองเพชร
ดอกกระบองเพชรจะเอาไปต้มแก้วเพื่อนว่าพี่น้องจ้า
เอาไปต้มแก้ว
มายายกรมาเก็บจังไดล่ะนี่
โอ้ยนี่
โอ้ยดึงง่ายๆไอ้พี่น้อง
โอ้ย โอ้ได้เดี๋ยวยายสอนโอ้ยหมดกัด
สอง สาม เขามาทางนี้อันนี้สอนนี่
โอ้ย โอ้ย
<coughs> นี่
หมดกัดนั่นแม่งยังไม่โอ้ยกูไม่อยากจะขึ้นไปกินของเลยอีก
เอายายกรขึ้นต้นไม้ละพี่น้องหมด
ไปต้มแจ่วบ่
พูนขึ้นงามเจ้าว่าพี่น้อง ยายสอนปลูกไว้เขาว่าไปต้มแก้วแซ่บยิ่ง อันนี้ยิ่งแซ่บก็ดอกอีกอย่างพี่น้องเขาว่าดอกไอ้แก้วมังกร
โอ้ยหมดได้แล้วจังหวะนั่นจังหวะหมดเต็มตีนอยู่นั่น
ไปยังหรอเป็นผู้ชาย
เขาไปทางไหนนี่น้ำตีนอะไรเนี่ยนี่ย่างสองดอกไปอยู่
เป็นผู้ชายเหมือนกันผู้เจ็บ
บอกเป็นผู้ชายมันกัดประจิบ
ยายสอน
พูดยายก้อนกับไปเก็บข้างหน้า
<laughs> ไอเห็นบ่ พี่เขามาเก็บอยู่ทางในพี่เก็บได้โอ้จุดีดอกตุ้ม
เนาะ
นับได้กี่ดอกออกหวยด้วย นั่นบอกกันยังว่า
บ่แม่นพูดก็ยืนอยู่พูน
ยังว่าหมดหลาย
เอาไปกินกับอานันยายก้อนเพิ่น ตำปนไหวอยู่พี่น้องนี่
นี่ไง ยืนอยู่
โอ้
ไป
เดี๋ยวมันกระดอกอีกที
เดี๋ยวยายก้อนยางมาถือเอา มานับดอกจะได้ เท่าไดล่ะ1 2 3อันนี้ได้10 ดอกแล้วจ้านี่
ได้14
10 ดอก14 ดอก 1441งามจนมาพี่น้อง
14 เก็บยังอีกผัก เก็บ
เก็บอื้อทื่อปะ อย่าไปเก็บอื้อทื่อน้ำกันพี่น้อง
มา เก็บดอกข้าว
ดอกคาดอกอื้อทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปยายก้อนเดี๋ยว ยายก้อนยายสอนหานี่ก่อน <laughs> ร้านกระตือนเลยได้นั่นแม่กินนมอยู่ปุ่น เก็บมาทื่อเลยเก็บดอกคา ฮะ
ต้นเตรียมออก
เอามาเสียมเข้ามา สิลองแก้วเบิ่งสิเป็นจังได เขาว่าแซ่บหนักแสบหนา เบิ่งนี่ห้างนกพี่น้อง
ดอกคาที่สอนมา
เดี๋ยวไปเก็บดอกคานำกันเนาะ
สอนมาทางนี้
ดอกคาต้นหางงามจ้าพี่น้องเบิ่งมาบัดนี้จะได้
ต้มใส่กันกับ
เก็บเอาพุ่น พุ่นปูรูอยู่พุ่นโอ้ยยายสอนมาได้เอาเกียร์มาขอให้
โอ้ย โอ้ยไปได้หมดหมด
ดูมะนาวพี่น้องเอ้ย
ตาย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 หมด
เหลือใจบ่มะนาว
ยายสอนเอ้ย
มันกินบ่ท่านพี่น้องเบิ่นล่มแล้ว
โอ้ย โอ้ยยายสอนมาได้มาได้
ใต้ละบัดนี้เอาเสียมเขาเสียมเขา
โอ้ยหมดยังจังหลายแค่ไปบ่ได้ก็ย่างบ่ได้ก็คอยคอยคอย
เดี๋ยว นี่ต้นนะนี่
โอ้ยตกหลุมเลยพี่น้องเอ้ยจะเข้าไปเฮ็ดอีหยังก็ไหวเอ้ย ย่างบ่ได้เด้นี่
ต้นนี้ยังก่อนก็เออนี่แค่ขายได้ได้
พระผู้
เออสะปู
ต้องเบิ่ง
ตาดกมาแนมอีกแล้ว
ต้องเบิ่งข้างล่างนำเลยนี่
ยังถ่ายรูป ถ่ายรูปเก็บมะนาว
เก็บมะนาวเก็บผักจ้านี่ปลูตัวนี้ปลูงามงาม
นี่ได้มาเราหงทุบ
เห็นบ่
นี่ได้มาเราหงทุบนี่
เออแมนอยู่
เออจะไปเก็บเอาหุ่งน้ำนี่เดี๋ยวให้ยายสอนย่างมานี่
ยางไปบ่ได้
เอ้า ไอ้ยายสอนไม่เท่า
โอ้ย สิมือหล่มซะดอกเว้ย
ไอ้หยอดตัวดู
นี่เด้ นั่นนั่นนั่น
นี่ มามา
นี่เห็นไหมพี่น้อง
มาเก็บอันนี้
มือตะของกินดอกแก่โควิดตาดก
มาเด้อจะได้โค้งมั้งครับผม ว่ามันได้ก็หมดหลายผมพี่น้อง
มะนาวพวงใหญ่ๆ
โอ้ยสอนขาดว่าจะไปเห็นงัวเองขาดจ้อย
เอา ไม่อย่าง
บักอันนี้นี่แหละ
นี่พี่น้อง
เด้อ ไอ้สอน
เคยเยอะครับ
ดูดมากอะ
ฮะ
นี่
ก็เนี่ยมาแต่ดอก
พี่น้อง
มังกรนะมาแต่ดอกมังกร
เห็นมานี่
ไปยัง
ยายก้อนเห็นบักฮุงบ่
ต้มกินเขาว่ากินได้อยู่ดูฮะ
เห็นบักฮุงมานี่
เออเขามาเท่านั้นจะเห็นเอ้า
ได้ เคย
ตกใส่หัวยายสอนเด้อ
เก็บตัวไหนเก็บตัวไหนเก็บตัวไหน
เอา
หาไทยคนเก็บนั่นที หาคนเก็บมาถ่ายถ่ายน้ำเหรอ
เด็กก็ลงมาเขา
อ๋อ มะละกอสุกกินแล้วอร่อยแซ่บๆมากๆเลย
เบิ่งหุ่น <laughs> ผู้เพิ่นว่าผากดำพี่น้อง ไปคอยออกไปทางนอกบัดนี้ ไป โลนแล้วพุ่น หอบ <laughs> กระตาก็มีได้พี่น้องแต่เพิ่นหอบเอ้าแม่
บ่หูเนาะ
นี่ก็บักนาวหน่อยเด้อพี่น้อง
เป็นพัดมีหนามเหมือนกันดอกนี่ ไปไหวไปหลา
แต่มันก็หอมได้ นี่ นี่
ต้องมาดึงเสือกมาดึงเท้า
ผ้าเลาะสวนเด้อมื้อนี้
ถ้าเอาเสือกเท้ามาดึง เท่านั้นก่อน
นี่ดึงเอาป้ายมันไปผูกแล้วก็บอกหมากไว้แล้วเขาก็กอไอ้นั่นย่านางลงนะเฮ้ย ว้ายพี่น้องเอ้ย นี่มันก็เหลืองแดดดอกมันแม่นเหลืองสุก เนาะ นี่ไปเบิ่งอันนี้มาเด้อ โอ้ยเก็บไปกิน มะม่วงหาวมะนาวโห ยายก้อนจะเอาไหมนี่ ฮะ เอามะนาวไหม มะม่วงหาวมะนาวโหไหม กินให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ฝนตกใส่ ฮะ มันก็จะไปยืดลงอย่าง
ยืนลงว่า อันนี้คอยบ่ขึ้น ท่านก็
มันกินอะไรให้พี่น้องเบิ่ง
มีมือกินพี่น้อง เอาง่าย
เรื่องนั้นไม่หนามครับ สามหน่อยเลยพี่น้อง
ไม่ซ้อนก็บอกเอากระตามา ตาอยู่หลังเฮือนยายกอน
มึงยายก้อนเก็บใส่อีหยัง
เก็บแต่ทอง <laughs> กระทาก็ลืมมา โอ้ยนี่ไอ้เสียมถือกูถืออีกโอ้ย
แม่อยู่ มันจะเสียไม่สอนถืออยู่นี่
บ่แล้วมือบ่มีอันใส่
มันจะถือใส่หยัง
หายังมาใส่
ว้า
ไป
สามหน่วยละพี่น้อง โอ้ยสี่หน่วยเนาะ ตายยายก่อน
ว่า ว่า เออ
ให้มันหน่วยด้ามบ่ นี่เนื้อสุกมัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยว
เอาละ แค่นี้แล้วจ้ะน้องจ๋าหางจุกหูจุกคนสมองสบอนด้วยจ้ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย